โอ้ย ไม่ต้องบรรยาย มาแม่พี่น้องซิมละคำหนึ่ง ตำสไบนาง แซ่บค่ะ แบบแรกกับโซดามาเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายตัวนะคะเด้อ มาแม่มาแม่พี่น้อง ที่สำคัญขาดไม่ได้เขากินกับกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่แซ่บค่ะลองซื้อมากินนะพี่น้อง กินสดๆนี่แหละ สีสันจัดจ้านสไบนางล้วนๆตำสไบนาง กุ้งสด ก็อยากกินพี่น้อง สงสัยวันนั้นจะมา <laughs> อาหารแลง ผ้าหั่น กระเจี๊ยบ ของจริงไม่ได้ติงนัง ลองดูเด้อพี่น้องประโยชน์เยอะแยะกระเจี๊ยบ แซ่บหลาย ชอบกินสดๆกินสดๆกับหวานแล้วลวกมันจะเป็นยางเหนียวๆเป็นยางเหนียวที่ไหนคือกัน โอ้ บ่มีการหั่นหน่อย หั่นใหญ่ๆเลย กินแบบสะใจบ่แม่นขี้คร้านหั่นแบบใหญ่ๆตั้งใจหั่นแบบใหญ่ๆมันพี่น้อง ฟิน สมัยนางเมืองนอกบ่แซ่บแต่สมัยนาง บ้านเฮาเนาะพี่น้อง หยาบอันนี้เขาบ่ เกิดมากเขาบ่กินกันเนาะ เขาก็เลยบ่จักวิธีคิดว่านะ เขาก็เลยบ่จักวิธีเฮ็ดให้มันกรอบมันนุ่ม บ้านเราทั้งกรอบทั้งนุ่มเนาะ ไส้เนื้อย่างใช่ไหมลูก ไส้กรอบนุ่มแล้วก็ขาวขาวพร้อมอันนี้บ่ขาว สีธรรมชาติพี่น้อง บ้านเฮาเนี่ยโอ้ยเฮ็ดให้มันขาวจั๊วะเลย แซ่บจะแซ่บมาก มันมีหยังหลายบ่ต้องอายเรื่องการกินเป็นเรื่องธรรมชาติ ขอโทษขออภัยเด้อ ไผว่ากินบ่สุภาพก็ได้จ้า หนักมือไปหน่อยนึงปลาแดกลงบัวเลย <laughs> เข้มน้อยนึงแต่ว่าก็โอเคอยู่ กินแบบสะใจเลยฮะซื้อยากไปหน่อยอยากกินต้มเปื่อยเนาะต้มข้างใน ต้มตับต้มปอด ต้มตับต้มปอดต้มใส่ รู้สึกแซ่บ ต้มเปื่อยให้ใหญ่ โอ้ย โอ้ ใจต้องกินคำใหญ่ลูก นี่เลยค่ะพูดไม่กินน้ำ ตำ16งานสะใจ ตำปลกปลกปลกอ่ะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทิ้งอะไรเนี่ย
เทลงมาเดี๋ยวมันเป็นโดนตัวอื่นมันเป็นอ่ะ
อืม น่าจะเป็นที่กัน
กันชื้นต้องทำมัน
Do not eat ไม่กิน
ไม่กินมัน แซ่บหน่อย อันนี้ก็กะหล่ำหั่นเบิดหัวเลยพี่น้องกินกับขนมจีนขนมจีนเนี่ยกินได้3 มื้อเฮ็ด หมอมาไงบ่ได้ มัวแต่หิว บ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่น้อง บ่มีหมู่มีพวกอะเว้ากับ YouTube ล่ะเฮ้ย บ่มีเพื่อนพี่น้องเพื่อนบ้านก็เป็นฝรั่ง มื้อเว้นก็ บางเว้นก็ไปทำงาน ไปตั้งแต่6 โมงพี่น้อง ออกจากบ้าน6 โมงครึ่ง ไปฮอดพู้น7 โมงกว่า7 โมง 20ขับรถเกือบชั่วโมงอ่ะ โอ้ยเผ็ด ขับรถเกือบชั่วโมง เพื่อไปสแกนนิ้วมือ เพื่อย่างไปฮอดที่ทำงานก่อนพอดี7 โมงครึ่ง น่าเกลียด นั่งกินท่าสบายสบายเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อบัดนี้ เอาขาตั้งได้บัดนี้เอาขาตั้งเอาแขนศอกตั้งเลยได้บัดนี้ จานมันกินหมดแสบพี่น้อง แล้วเขากินเนี่ยเขาต้องกินแบบ แบบสบายสบาย ก็บ่แม่นกินแบบผีปอบแบบพี่น้องบ่ได้เรียกเรตติ้งปานนั้นดอก ผักกาดหั่นนี่แซ่บ บางคนก็มากินใหญ่ๆเนาะ มากินใหญ่ๆอันนี้มันหั่นเหลือเนาะให้ขนมจีน แซ่บเป็นแซ่บปลาโลนึงพี่น้องเอ้ยไปตีนไก่2 โลเบิด เกลี้ยงอดสอด3 มื้อ กินน่ะ บ่แม่นมันอันนั้นเด้บ่แม่นบ่แซ่บเลย3 มื้อมันหลายโพด คือเอาตีนไก่2 กิโลปลาเห็ดน้ำมันน่ะกิโลนึง อย่างอื่นได้บาดเนี่ย เส้นขนมจีนกะ ลวกกินมื้อต่อมื้อพี่น้องเอ้ยลวกแบบสดๆบ่แม่นลวกไอ้แช่ตู้เย็นไว้ แครอท อร่อยที่ ใกล้สิปีใหม่แล้วพี่น้องเป็นอะไร ได้เงินหลายบ่ ได้โบนัสบ่ ใกล้สิสิ้นปีแล้วทั้งพี่ ทำงานกับเงินกันเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกนั่นแหละ ออกอาทิตย์เป็นอาทิตย์พี่น้องนะ หักจะลืมดอกแต่อาทิตย์ได้เงินออกไม่ได้สนใจนำเงิน รู้อย่างเดียวอยากได้อยากได้ทำได้นี่เขาก็ซื้อ ไปจับซ้ำจมูกแสบได้ไหม พอแล้วอิ่มแล้วมันเนี่ย เหลือหน่อยเดียว เดี๋ยวใส่กล่องไว้ แล้วอยากไปอื่นพี่น้อง มันพอเสียหรอก ใส่กล่องไว้เดี๋ยวมันก็แข็งแล้ว แซ่บ แซ่บต้องบอกต่อ <laughs> บ่แม่นว่าแซ่บอย่าบอกใคร บ่มีหมู่กินเนี่ยกินผู้เดียวนี่แหละ เนาะ เอาแหละว่าอิ่มมันยังเล็มกินอยู่ กินตั้งแต่เจ็บเป็นหมูขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ อิ่มหรอก เดี๋ยวพี่น้องบางคนสิว่าว่า กินเสียงดังบ่มีมารยาทใช่ป่ะ กินแบบบ้านๆนะพี่น้อง <coughs> คาแขวแล้วครับท่านสิว่ากินโซ่บ่เนาะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวได้กุ้งเต้นสดก่อนสิเต้น เรียกกุ้งมันปรุงให้มันกุ้งมันเต้นสดๆบัง กินเลยเนาะพี่น้องมาดิ โบ้ยเผ็ดจนเสียงออกหูดังเลยพี่น้องนะ เผ็ดไม่เผ็ดก็ลองดูสิเสียงค่อยออกหูดังตาค่อยแดงแล้วนี่ <laughs> เมื่อยมือเห็นงานกันฮะ เงินเดือนบางหลายก็บ่ได้ตื่นเต้นกับเงินเดือนเด้อ บอกไปเลย พี่น้อง บ่ได้มีหนี้จักบาทเด้อ มีแต่เลี้ยงลูกมีหน้าที่เลี้ยงลูก ผัวว่าบ่ทำงานก็ได้ ข่อยบ่ทำงานข่อยเป็นบ้าพี่น้อง หลี ตอนนั้นน่ะเป็นบ้าพักหนึ่ง อยากให้ก็ให้อยากหัวก็หัว เป็นโรคซึมเศร้า อยู่ผู้เดียวมันบ่มีหมู่เด้รอบข้างรอบแอวนี่มีแต่คนเว้าฝรั่งเนาะ ฮะอิ่มแล้วพี่น้องเหลืออยู่น้อยนึง ยาดอกข่อยจะเก็บไว้กิน ของอยู่นี่มีค่าเบิดพี่น้อง ก็มีค่าเบิดนั่นแหละ ข่อยบ่ได้กินถิ่มกินขว้างนะพี่น้อง เมืองไทยคือกันบ่กินถิ่มกินขว้างหรอก ใส่ตู้เย็นไว้โอ้ยอยากกินเห็ดขมเลยพี่น้อง แกงเห็ดขม ใส่หน่อไม้ใส่แกงหน่อไม้ แบบ เคยกินอยู่บ่พี่น้องเห็ดขมแซ่บหลาย เป็นหยังเกินเห็ดขมกับมันขมเนาะ ต้มสองน้ำสามน้ำก็ยังบ่เซาขม ข่อยต้มเบิดคืนถุงละ20 บาทบ้านข่อย ถุงละ20 บาทมาต้มแล้วมัน โรงเรียนออกใต้ต้นนะ ใต้ต้นกฐินนะลงให้เด็กน้อยนักเรียน เป็นครูแต่ก่อนเนาะเด็กน้อยนักเรียนกะเอ้า เด็กน้อยนักเรียนกะไปเก็บมาให้ครูแล้ว มาแลกกับลูกอม บ่ได้ตัวเด็กน้อยเด้บ่ได้ใส่นักเรียนไปหาเฮ็ดเด้เขาไปหาเองเขาเห็นครูเคลียร์เคลียร์ไปเคลียร์มา ตอนเลิกเรียน ตอนพาเด็กน้อยลงสนามเนาะบ่ได้บอกเขาเด้อแต่หาว่าครูใส่นักเรียน <laughs> เนาะ เอาร้ายย้ายห้างจ้ะ เก็บ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะแซ่บๆด้วยกันนะคลิปนี้ก็ พี่มุงไหล ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบาย